นะครับโอเค นะครับ สวัสดีครับสวัสดีจ้านะครับขอหวยเน้น อะไรนะ103คืออย่างนี้ครับผมชอบ31นะครับแม่สังเกตไหมว่าอันนี้ผมเขียนให้ดูก่อน นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับ แป๊บนึง บางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ เข้ามาแล้วแป๊บนึงครับสวัสดีจ้านะครับ สำหรับคนไหนคนใหม่บ้างครับคนไหนคนใหม่บ้างสำหรับวันที่ ผมให้ดูเลยเนาะ ก็สำหรับแคปด้วยนะครับก็สำหรับคนที่เพิ่งติดตามผมครั้งแรกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแม่เนาะคืออย่างนี้ครับ ผมพูดให้ฟังเลยนะครับ103เนี่ย นะครับ103ทำไมผมชอบเพราะว่าเป็นอายุคุณยายนะครับคุณยายเนี่ยนะครับ คุณยายอายุ103ปีแม่จะจำได้เนาะนะครับผมเคยพูดให้ฟังอยู่ว่าคุณยายอายุ103ปีนะครับ103เนี่ยนะครับ1งวดแรกเลยที่คุณยายให้คือ03แล้วพองวดที่2ก็มา10นะครับมันเหลือ31ที่ยังไม่มานะครับมันเหลือ31ที่ยังไม่มาครับบางคนบอกว่านะครับขออย่างเดียวอย่าให้มันดังอย่าให้มันอั้นนะครับ ขออย่างเดียวเลยอย่าให้มันดังอย่าให้มันอั้นเนาะ ขอบคุณมากค่ะพี่พรสวัสดีจ้านะเมื่อวานใครได้ดูไลฟ์สดนะผมให้ไทยมันไปลาวนะครับผมให้ไทยมันไปลาวเนาะเสียดายมากๆเลยผมไม่อัด32นะครับผมไม่ให้32อันนี้ผมพูดจริงนะเมื่อวานผมยังบอกว่าเฮ้ยมันจะมาลาวไหมมันจะมาอีกเหลือตัวเก่าเนาะมาจริงๆครับมาจริงบางคนก็ได้นะบางคนบอกว่าอาจารย์หนูได้31นะครับลาวนะแต่ว่าของผมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยลาวนะครับผมให้นี่ ผมให้แม่ผมให้แบบนี้32มันออก31เนี่ยมันมาตัวเก่ามา13นะลาวเนาะนะครับ ผมก็คิดว่าเฮ้ยทำไมลาวมันมา31บ่อยจังถ้าจะมาขอให้มาไทยด้วยนะครับถ้าจะมาขอให้มาไทยด้วยนี่นะครับโอเคนะ แล้วก็อันนี้ผมบอกเลยว่า ผมให้ด้วยใจนะครับแล้วก็นะครับแบ่งปันให้เนาะใครที่ไม่เคยมีโชคไม่เคยมีโชคไม่เคยถูกหวยเลยซื้อไม่เคยถูกเลยลองนะครับลองตามดูนะครับแต่ซื้อ31จ้าลาวเมื่อวานใช่ไหม ได้จ้าอาจารย์ให้แม่นมากจริงๆแล้วถ้าถามว่าลาวเมื่อวานผมอัด32ผมอัด32มันมา31นะแต่ว่าผมก็ยังบอกว่าเฮ้ยผมให้ไทยมันมาลาวนี่แม่นะครับแม่จำได้ไหมนี่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ถ้าจะพูดถึงนะ นี่ ผมให้นี่ เนี่ย ผมให้เลยนะครับผมเลยบอกว่าเฮ้ยมันจะมานะครับผมให้ไทยมาหมดเลยครับเมื่อวานมาลาวหมดเลยเนาะแม่เนาะ ผมยังงงว่าเฮ้ยผมให้ไทยนะเมื่อวานผมลงมานี้ให้เมื่อวานลาวออกอะไรครับออก31ออก42มาหมดเลยครับ นะครับผมให้ไทยเมื่อวานเนี้ยมันมาลาวหมดเลยนะครับแล้วก็ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมให้ตัวเนี้ย มันจะมาไหมนะครับแล้วก็ หลายคนที่ตามผมนะครับผมเชื่อว่านะครับงวดนี้ปังแน่นอนนะครับงวดนี้นะครับมั่นใจก็คือ3ตัว3ตัวตัวไหนที่ผมชอบนะครับผมชอบตัวนี้ ครับฟังนะแม่นี่ เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับผมชอบระวังนะครับอาจจะมานะครับ52 25แต่มันจะมาล่างไหมนะครับแล้วก็13นะครับอันนี้ผมให้ดูก่อนเลยเนาะนะแล้วก็หลายๆคนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมบอกว่าอันนี้นะครับถ้าใครซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับอาจจะซื้อนะครับซื้อลง1แต้มด้วยนะอาจจะเป็น752 751ครับถามว่าตัวที่ผมชอบเนี้ยเดี๋ยวผมขอโหลดก่อนนะครับผมจะได้เขียนให้ โอเคนะครับ บางคนเพิ่งเข้ามา คุณยาย นี่ครับ โอเคไหมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับโอเคนะ ผมขออนุญาตอีกแป๊บนึง นี่ครับ ผมให้ดูเลย ครับ ผมก็เลยคิดว่า นะครับ1นะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ครับ751นะนี่ครับมันจะมานะครับ51ด้วยไหมนี่นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือ351นะ ผมซื้อหมดแล้วครับแต่ ผมวงกลมให้เลยครับนี่ วงกลมให้เลย ครับโอเค เดี๋ยว อีกแป๊บนึง วงกลมให้เลย ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเป็นงวดที่แล้วมีคนถามมาว่าอาจารย์งวดที่แล้วใบที่อาจารย์ให้ แล้วก็อย่าลืมครับนี่นะครับถ้าชุด3ตัวบางคนบอกว่าอยากได้ชุด3ตัวรวมค่ะนะครับโอเคนะชุด3ตัวรวมนะครับนี่นะครับใครแคปได้ก็แคปนะชุด3ตัวรวมครับนี่ จะมี6ชุดนะครับจะมี6ชุดผมให้ดูเลยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ตัดเล่นนะครับนี่ครับทำไมผมชอบตัวนี้ครับนะครับอันนี้คือ506เนี่ยเป็นเลขที่ขึ้นบ้านใหม่ครับขึ้นบ้านใหม่นะ อะไรนะครับวันนี้ใครที่มาแล้วนะครับติดตามผมครั้งแรกแล้วครับงวดที่แล้วบางคนมีคนถามว่าสูตรที่อาจารย์เคยให้บอกว่างวดที่แล้วที่เข้า3ตัวนี้มันเป็นสูตรไหนนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ สูตรที่มันเข้า3ตัว นะงวดที่แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ที่มันมาเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ผมขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับกดแชร์ก่อนจ้านะครับ752 2ใบนะครับโอเคค่ะ แม่ผมนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะขอให้แค่ว่าแม่ศรัทธาเนาะตั้งใจศรัทธาผมเชื่อผมว่าผมเนี่ยนะครับทำบุญอธิษฐานบุญให้กับแฟนเพจผมเสมอเลยว่าขอให้แฟนเพจผมนะครับใครที่ดวงไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีโชคขอให้มีโชคกับผมตลอดไปเลยนะหลังวันที่8นะครับราหูเคลื่อนย้ายนะครับหลังวันที่8ราหูเคลื่อนย้ายดวงจะเปิดนะครับให้จุดธูป36ดอกกลางแจ้งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมให้ดูเนี่ย บางคนเดี๋ยวนี่ดีกว่า อาจารย์ขอบคุณมากค่ะครับ ผมให้ไม่เยอะนะผมให้ไม่เยอะแต่ว่าผมให้เป็นแบบว่า เป็นแนวทางนะครับผมให้ไม่เยอะหรอกแต่ว่า เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค สวัสดีจ้านะครับซื้อแล้วค่ะนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ นี่ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง อะไรนะขอบคุณมากค่ะนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์มันจะมา เนี่ย จะมาตัวนี้ไหม31ใครเพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะนะครับ คือต้องบอกนะครับว่าเวลาผมให้นี้นะครับบางคนก็ไม่เอาบางคนก็ชอบบางคนก็นะครับไม่ชอบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วที่มันออกอะไรนะ มันออก เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งผมจริงก่อน นี่ผมจะทำสูตรนี้ให้ดูนะครับโอเคนะ ครับ ผมจะทำสูตรนี้ให้ดู โอเคนะครับงวดที่แล้วนะครับ มันออกเลยนะ8ใช่ไหม โอเค ครับ ขออนุญาตแป๊บนึง งวดที่แล้วผมจะทำให้ดูนะงวดที่แล้วที่มันออก8 6 7เนาะนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง 7เขียนตัว7 7เนี่ยครับ แล้ว ไม่ใช่ เดี๋ยวไปนะ867แล้วก็มันออก03อายุคุณยายของผมเนี่ยครับ103มา2งวดเลยครับ03งวดแรกที่คุณยายให้03แล้วก็10เหลือนะครับเหลืออะไรเหลือ13เหลือ31ที่ยังไม่ออกเนี่ยนะครับ เหลือ13เนี่ยที่ยังมันยังไม่ออกเลยนะครับคืออย่างนี้ครับทุกท่านจะจำได้เนาะที่ผมบอกว่าอายุคุณยายผมเนี่ยที่เสียไปเนี่ยอายุ103ปีงวดแรกคุณยายให้มา03งวดที่2มา10นะครับมันก็เหลือ31นะครับ31เนี่ย ที่ยังไม่มาเนี่ยผมก็เลยให้ว่าคุณยายน่าจะให้31นะครับ ครับนี่นะครับนี่31โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาทำสูตรคำนวณให้ดูนะครับว่างวดที่แล้วที่ทำไมสูตรตัวนี้มันเข้า3ตัวผมใช้สูตรนี้ครับโอเคนะครับผมก็ ตั้งด้วย9นะครับ5นะครับเห็นไหมบวกกันครับดูนะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูครับบวกกัน ครับ9บวก7เป็น6นะครับเห็นไหมเป็น6นะ3บวก5เป็น8ครับเห็นไหมครับแล้วก็เอา5นะครับนี่ครับ5นะครับ บวกกับ6ก็เป็น1ครับ นี่ครับ ก็เป็น1นะครับงวดที่แล้วมันออกอะไรครับมันออก168นี่ครับ ซึ่งงวดที่แล้วผมให้อัดผมให้568นะครับผมให้568มันมา168นะครับมันมา8681นะมันมา3ตัวนะครับดังนั้นผมต้องบอกก่อนว่า งวดนี้ล่ะนะครับใครรองวดนี้จะนะครับที่ รอ3ตัวแบบนี้ผมจะทำให้ดูใครอยากดูกดแชร์ก่อนจ้ะนะครับ อันนี้คืองวดก่อนที่มันออก1680เนี้ยเข้า3ตัวบ่อยมากตอนนั้นที่ผมทำมันออกอะไรนะ975นะครับตอนนั้นงวดนั้นผมทำมันออก975 975เคยทำได้แล้วก็มี167ก็คือสูตรนี้ครับนี่ นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ซึ่ง งวดที่แล้วผมไม่ชอบ1ผมไม่ชอบ1เลยผมไม่ชอบ1ผมก็เลยทำให้ นะครับผมก็เอาแค่568นี่ผมยังแคปให้ดูเลยครับนี่ผมยังเอาให้ดูเลยนะครับงวดที่แล้วผมให้แบบนี้จริง นี่ครับแม่ผมเอาแต่568มันออก3ตัวมันออกอะไรนะครับมันออกนะครับ618เนาะ ยังเสียดายเลยครับยังเสียดายเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีทะเบียนรถคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูทะเบียนรถนะ ทะเบียนรถของลูกศิษย์ที่อยู่ในห้องวีครับ เขาส่งมาให้ดูนะครับนี่ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับป้ายแดงออกมาใหม่นะครับนี่แม่เขาอยู่ในกลุ่มเขาได้